ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีสานบ้านเฮาหาเซ่ากินค่ำ <coughs> ครับ มื้อนี้ก็อยู่วัดเด้อครับ มื้อนี้มาเล่นนำหลวงตา มาเล่นนำ มายามมาหานะครับ อันนี้คือสวนที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ เพิ่นก็ปลูกเล่นไปแหละ ปลูกทุกอย่าง มีทุกอย่าง งามงามงาม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักฮุ่งครับ บักฮุ่งนี่ โอ้ย คักคัก เบิ่งกล้วยนะครับ งามงาม กล้วยหอมกำลังสิออก กำลังสิออกดอก กล้วยด่างก็มีนะครับ ด่างนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแต่ละชนิดแต่ละอย่าง ว่าสิมีอิหยังแหน่ เพิ่นเฮ็ดดีแฮงนะครับผม ถ้าผู้ใดมักเกษตรนี่ โอ้ คักเลยแหละ เพิ่นเฮ็ดดี มีทุเรียน มีทุเรียนปลูกแซมพร้อมนะครับ อันนี้ครับบักฮุ่งกำลังขึ้น อันนี้เขาเอิ้นหยัง อยู่บ้านคันจำบ่ผิดกะทูนนะครับ ปลูกผสมกันไปเลยครับ ยางนา อันนี้ก็จะเป็นแถวยางนายาวไป แถวกล้วย แถวผักอีตู่ แมงลัก กะเพรา ทางนี้ก็สิเป็นทุเรียนสลับกันไปกับกล้วย ก็สิวางแผนอนาคตว่าต้นไม้ใหญ่กับต้นไม้น้อยก็ปลูกบ่ได้ ก็สิปลูกได้แต่ไม้ในร่มนะครับ ตอนนี้พืชผักหมู่นี้ก็สิกินได้ อู้ย งามคักครับ ทูน หน่อกล้วยด่างครับ โอ้ จังจัง ให้แม่นสมัยเด้อดังๆ เนาะครับนี่เนาะ คักเลยเหรอเนี่ย กล้วยด่างเพิ่นก็มีหลายนะครับ หลายพันธุ์พร้อม โอ้ อันนี้ก็ของแท้นะครับ กล้วยหอม มีอ้อย ใบกะเพรา มันก็แถวโหระพา ส่วนของพี่นี่ก็เป็นผักอีตู่ครับ ไปครับ ตามลงไป โอ้ ผักอีตู่งามๆ เนาะครับเนาะ ใส่หมก ใส่หมก นี่ครับ อันนี้ก็ของแท้กันครับ กล้วยด่าง กล้วยด่างนี่สิเป็นน้ำว้าด่าง บ่แม่นด่างแดงนะครับ อันนี้ก็ราคาคักคือกันตอนที่ว่ามันดัง ช่วงมันดัง ตอนนี้เขาก็สิเล่นนี่แหละมั้งครับ แต่ว่าผมก็บ่รู้คือกัน นี่บาดนี้ พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนครับ อู้ งามงาม คุ้งครับ ฮะ โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปละ เดี๋ยวไปดูมะละกอฝั่งนู้น บักฮุ่งนี่ดกแฮงนะครับ แต่ละต้นนี่มันจัง ไอ้น้องมาทางนี้ ก็สิผสมปนกันไปแล้วครับ
อันนี้พริก
อะไรอ่ะ
พ่ออันนี้พริกใช่ไหม
ไปตู น่าจะเป็นส้มโอลูก
เหรอ
งามๆครับเพิ่นเฮ็ดได้ดีแฮง ว่าง ตำแหน่งได้ลงตัวเป๊ะนี่ครับ อันนี้ก็กล้วยด่าง กำลังสิออกปีครับ นี่บักฮุ่งเหลียง <laughs> เปิดไว้เลยค่ะ เคยเห็นบ่ครับบักฮุ่งเหลียงงามงาม งาม โอ้ดีของแท้เขา เป็นตะตำแซ่บ ดกดกแห้ง ปลูกได้ดกแห้ง โอ้ มาเอาไปตำพี่น้องเบิ่งแต่ละต้น นี่นะ โอ้คักคักคัก เฮ็ดได้ดีแห้งครับผม เอา ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ เบิ่งเอาไปเป็นวิธีการปลูกไม้ผสมผสาน ไว้ถ้ากิน สวนครัว เอาง่ายๆครับวัตถุดิบการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่อยู่นี่เกือบเบิด ขาดแต่ พวกโปรตีนเนื้อสัตว์ ส่วนผักเครื่องเคียงนี่บ่ต้องไปไกลครับคันเข้าตลาด ได้แต่เนื้อมาจบ โอ้พริกไหมนี่เนาะ เอาครับ แล้วคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวติดตามนำกันไหมว่า คลิปต่อไปสิพาไปยัง ขอบคุณครับ